អដាក់អាលបមលបមសណោមេណោបាទចាចេជើ
ช้าช้าโมเนอร์เมเนอร์ เฮ้ย เฮ้ย
ก็สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งและก็ผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับวันนี้กับผมช่างกันจากร้านโมซาวเทคนะครับก็มาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทุกท่านได้รับรู้รับทราบนะครับวันสำหรับช่วงวันหยุดยาวนี้วันนี้ก็จะมาบอกข่าวดีนะครับข่าวดีเกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับสำหรับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่สนใจอยากจะรู้อยากจะเห็นนะครับอยากจะได้สัมผัสของจริงๆนะครับหลายๆค่ายมากกว่าสิบค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ลำโพงหรือว่าเป็น power amp นะครับนั่นคืองาน มหกรรมคนรักเครื่องเสียงนะครับมหกรรมคนรักเครื่องเสียงและหนังกลางแปลงนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับจัดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ณสนามแสดงช้างนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับใครที่อยู่ใกล้ก็แวะไปนะครับงานพวกนี้ก็ไม่มีบ่อยนัก นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม หกห้า นี้นะครับ ก็ใครมีโอกาสนะครับก็แวะไปทางภาคอีสานตอนใต้นะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับที่จังหวัดสุรินทร์ ที่นี่เขาก็มีการจัดงานมหกรรมคนรักเครื่องเสียงนะครับและหนังกลางแปลงนะครับ ก็มี ภายในงานนะครับก็มีการแสดงเดโมนะครับชุด สี่คูณสี่ แล้วก็ชุด แปดคูณแปด นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีการแสดงเดโมหนังกลางแปลงด้วยนะครับสำหรับบริษัทต่างๆที่เข้าร่วมก็มีอย่างมากมายเลยนะครับมีอย่างมากมายเลยนะครับที่เรารู้จักและก็คุ้นตานะครับใครที่ต้องการสนใจเครื่องเสียงชุดไหนเราก็ไปดูไว้ก่อนนะครับไปดูไว้ก่อนลำโพงตัวไหนน่าสนใจของค่ายไหนนะครับทั้งทั้งที่ผมเคย เคยรีวิวมาก็มีหลายบริษัทนะครับมีอย่างเช่น เอ็น ที พงพิทักษ์คุณดุ๊กตู้ลำโพงนะครับนี่ก็เป็นการแสดงงานในปีที่ผ่านผ่านมาก่อนหน้านี้ประมาณปีหกสามนะครับนี่ก็เป็นภาพของปีหกสามนะครับในงานก็ให้พี่น้องได้ดูไปพลางๆก่อนงานนี้จัดขึ้นที่สนามการแสดงช้างนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า และวันที่ สามสิบ นะครับใครมีเวลาว่างวันไหนก็แวะเข้าไป นะครับภายในงานนอกจากมีการแสดงเครื่องเสียงของค่ายต่างๆแล้วก็ยังมีการจัดจำหน่ายนะครับจำหน่ายพวกอุปกรณ์ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ท่านก็ไปเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับหลังจากที่เรา ว่างเว้นกิจกรรมพวกนี้มาเป็นเวลา สองถึงสาม ปีนะครับ สองถึงสาม ปีนะครับ ก็มีการจัดงานการแสดงนะครับ การแสดงแบบนี้ก็มีขึ้น บ่อยๆอยู่นะครับอยู่มีอยู่ ภูมิภาคตามภูมิภาคตามจังหวัดต่างๆนะครับ แต่ ใน ที่เรามานำเสนอนี่ก็คือช่วงวันหยุดยาวที่จะถึงนี้ใกล้ๆนี่เองนะครับก็มาเลือกดูเลือกชมกันนะครับว่า ท่านจะชอบ นะครับชอบเครื่องเสียงของของค่ายไหนนะครับของค่ายไหนเพื่อที่จะ ง่ายในการตัดสินใจนะครับง่ายต่อการตัดสินใจในการเลือกซื้อไฮไลท์ต่างๆที่นำมาให้ชมนะครับก็เป็นภาพ ที่ผ่านมานะครับที่ในปีก่อนๆนะครับ นี่เป็นไฮไลท์นะครับไฮไลท์ ก่อนที่เข้าจะเข้างานจริง ในช่วง สองถึงสาม ปีนี้แต่ละบริษัทก็แน่นอนแล้วครับ ในช่วงที่โควิดเมื่อมีการหยุดนานๆก็จะมีการพัฒนานะครับเป็นช่วงที่ดีดตัวนะครับพัฒนาตัวเองขึ้นมานอกจากที่ท่านจะได้ดูระบบเครื่องเสียงของเขาแล้วยังก็มาดูวิวัฒนาการต่างๆในการติดตั้งตู้ลำโพงนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้แขวนนะครับหรือว่าการตั้ง ตู้ซับเบสนะครับว่าจะมีการตั้งบนพื้นอย่างไรนะครับยกสูงจากพื้นอย่างไรเพื่อที่จะให้เสียงมันไม่ลงกาวมันไม่ดูดลงพื้นนะครับพวกนี้เป็นรายละเอียดยิบยิบย่อยๆนะครับอาจจะมีการสอบถามกันได้นะครับ อาจจะต้องสอบถามผู้รู้นะครับที่ไปนะครับ บางทีเราทำเครื่องเสียงใหม่ๆนี่เราก็จะไม่รู้นะครับ ว่าการวางตู้ลำโพงเนี่ย มันก็มีผลนะครับ ในการวางกับพื้น และการวางที่ยกพื้นขึ้น นะครับ การยกพื้นและการวางกับพื้นเนี่ยมันจะมีผลนะครับมีผลต่อระบบเสียงยังไงเราสามารถที่จะไปถาม engineer นะครับถาม sound engineer แถวๆที่เขามาที่เป็นผู้รู้นะครับ มาแสดงได้นะครับอย่าลืมนะครับใครอยู่ใกล้ก็แวะไปนะครับแวะไปเป็นมันเป็นประโยชน์มากๆสำหรับผู้ที่เล่นเครื่องเสียงและผู้ที่มีความคิดที่จะประกอบอาชีพอาชีพเครื่องเสียงนะครับเราไป ดูดซับเอาความรู้มาก่อนนะครับเรื่องจัดซื้อจัดหาก็ค่อยว่ากันทีหลังเพราะทุกวันนี้มันซื้อง่ายนะครับท่านสามารถที่จะสั่งซื้อที่บ้านได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปดูที่ร้านหากท่านเห็นแล้วท่านชอบใจงานพวกนี้ก็จะเป็นงานที่มาแสดงให้พวกเราได้รู้ได้เห็นก็มาประชาสัมพันธ์กันนะครับพี่น้องครับแถวแถวภาคตะวันออกภาคอีสานนะครับไม่ว่าจะเป็นอีสานเหนืออีสานใต้จังหวัดสุรินทร์ก็อยู่ตรงกลางๆนะครับอยู่อีสานใต้เหนือทางเหนือขึ้นมาหน่อยนะครับทางเหนือขึ้นมาหน่อยอยู่ไม่ไกลจากโคราชมากมายนะครับสามารถที่จะเดินทางไปได้ รอบทิศนะครับรอบทิศจะมาทางร้อยเอ็ดสารคามกาฬสินธุ์หรือว่าจะมาทางขอนแก่นก็ได้นะครับบุรีรัมย์ทางใต้ก็ศรีสะเกษอุบลนะครับไม่ไกลนะครับงานนี้ผมก็คิดว่าแวะไปสักหน่อยหนึ่งเพื่อจะได้เจอและได้สัมผัสกับเจ้าของเจ้าของกิจการที่เราเคยพูดคุยและก็รีวิวนะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
อะดะอัลบมละบมสนอแม่นอบาน เจ๊เจ๊เจ๊
ช้าช้า โมเนอร์เมเนอร์ฮึบเฮ้ยเฮ้ย ฮึบเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย